เอ๊ะวันนี้ผมน่าจะเป็นบ้าครับแน่ ต้องสวัสดีด้วยนะครับผมแน่วันนี้เรามาสอนกับ Grand Theft Auto ไกแน่เค แน่ ที่แล้วก็งอนกันนะฮะแล้วครั้งนี้เราก็จะมาเงิบกับครั้งนี้กับเกม GTA นะ <laughs> โอ้ย ภาคอยู่ได้เอ้ย เอากำกดกำกดผิดเอาโทษครับ โทษเลยนะเจอ ไม่ค่อยสว่างเลยเว้ย สุดจริงวะเนี่ย เยี่ยมแน่แล้วก็มี save อะไรสักอย่างนี่แหละ เร็วๆเลยเนี่ยโอ้โหช้าจังเลยอ่ะโอ้โห อะไรช้าจังเลย <laughs> เป็นบ้าแล้วครับ <laughs> เขาเรียกว่าเป็นด้อยครับเด็กด้อยครับเด็กกากครับ <laughs> เรียกอย่างนี้ก็ได้ อ้าวเป็นด้อยยังไง อ้าวเฮ้ย map โหลดดิเฮ้ย map โหลดดิเฮ้ย เยี่ยม <laughs> นี่กี่โมงแล้วเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยโทรศัพท์ เราก็เจอคู่อริของเรานะฮะลงมา ลงมา ไป
You don't need this no more.
แจก creeper เป็นรางวัลก่อน บึ้ม ไปแล้ว Goodbye see you in the hell
Ah, man.
ตุ๋ยตูด เยือบตูด ชน ชน ก่อนกินข้าวเราต้องออกกำลังกายอ่ะ <laughs> ไปที่โรงยิมดีกว่า เฮ้ยเฮ้ยขับรถดีๆนะดินี่คำเตือนนะ คำเตือนนะไปแล้วเฮ้ยจะหนีไหนเฮ้ยเกาะเก่าเหรอเฮ้ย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 ทำไมแหลกเลย เก่าเหรอ เยี่ยมไปแล้ว goodbye อุ๊ยเรียกตำรวจมาทำไมอ่ะผมทำอะไรผิดอ่ะ Thank you very much <laughs> มาต่อยมือมาเลย <laughs> เอาเดียบ
Yo, you want to learn some new moves?
โยโย่ เอาเดียบเอาต่อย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 เฮ้ยนั่นเลยพูดต่อยเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยต่อยอะไรอ่ะต่อย
Nobody punches CJ.
ต่อยอะไรทำอะไรทำอะไรอ่ะ
Get out the damn way.
เอา ทำอะไร เฮ้ย ต่อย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  ต่อยต่อยเฮ้ยเฮ้ย
Get out from up under my feet.
ต่อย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 นี่ต่อยต่อยต่อยนั่นเลยเพื่อต่อยอ่ะ
Watch it, fool.
อุ้ยอุ้ยอุ้ยไอคนข้างหน้ามันก็จะหัวเราะเรา มันไส้มาก เฮ้ยจะหัวเราะ <laughs> ตายตืบตืบตืบ ตืบ
Yo, pay attention and you might learn something.
โยเพ ดูอะไร รู้ละ
Yo, charge in and batter your opponent.
น่ารู้แล้ว กล่าวเอ็กแท็กคือ อะไรครับ
Make sure your opponent is down and out.
รู้แล้วไม่ต้องบอกหรอก หมั่นไส้ไอ้คนนี้มาก หมั่นไส้ละ
Never give your opponent time to recover.
รู้แล้ว รู้น่ะ หมั่นไส้
It's your funeral, asshole.
ไปแล้ว ปั่นจักรยานหนี <laughs> ทำอะไรอ่ะ <laughs> มาเลย ไปแล้ว ไม่ได้เรื่องเลย
Come on, bitch.
ไปแล้ว วิ่งหนักเลยบ่ จะมุดจะมุดจะมุดหนักไปป่ะ หมั่นไส้คนเมื่อกี้มาก ฉันจะตัดมึงจากไม้เก๊นี่แหละตัดจากเก๊นี่แหละตัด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  ตัด ทำอะไรอยู่ครับตายเถอะ <laughs> ไปแล้ว goodbye ยาอ่อนยังเลย เฮ้ย ขับรถระวัง ได้แล้ว อุ้ยชนเลยเหรอ ไม่ยอม ยิงไข่ซ้ำบึ้มปัง ไปแล้วเฮ้ยทำไมแมปมันช้าจังเลยอะ เฮ้ยแมปไม่โหลดวะ เอาเฮ้ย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  ขับรถระวังหน่อยดิ อุ้ยหนีใหญ่เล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 ย อุ้ยหนีใหญ่เลยครับ ไปรับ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  ไปรับไปแล้วครับไปแล้วครับ ยบตูด ไปแล้วไปรับไปรับ เตะคิปเปอร์ ปุ้มไปละ ไปแล้ว คันนั้นหนีแบบเตะคิปเปอร์อุ้ยเฮ้ยเฮ้ยตาย what the fuck โอ้โหเป็นบ้าจริงๆด้วย บ้า น่า เฮ้ยรวยนะใช่ไหมลงมา รวยมาลงรวยนะใช่ไหมลงมาเลยลงไป
Look out!
ปิดเพลงดีกว่าอย่าติดลิขสิทธิ์ เฮ้ย
Look where you going!
ชน คุณตำรวจเขาเป็นไรแมบฮะเป็นไรแมบยืมรถแป๊บหนึ่งนะครับ ลงไปครับ
Just got jacked.
ยืมรถแป๊บหนึ่งนะ ผมจะโชว์ท่าเบิร์นให้ดูมัน
Out!
Time for good old-fashioned police brutality.
What the fuck ถูก จับ เฮ้ยเป็นบ้าเลยเนี่ย เฮ้ยทำไมเล่นถูกจับตลอดเลย เจอมาเกิดที่สถานีตำรวจอีก มันไส้มาก เข้าสอนอบางยี่ขันแป๊บ อ้าวเมาครับ พี่ตำรวจทำอะไรครับ ดัดนิ้วสนุกไหมครับ <laughs> ดัดนิ้ว สนุกไหมครับ
I ain't had a drink in years.
อย่ามานะครับ <laughs> สนุกไหมครับดัดนิ้วเล่นสนุกไหมครับ <laughs> โถซี่เหรอ นี่ไม้เลยวะเนี่ย เฮ้ย
I'm in no mood, mofo.
ไปแล้วไปแล้วครับไปแล้วครับ ไปแล้วครับ เล่นคอมเนี่ยครับจะเล่นคอม
Police, move!
อ้าวกำ เยี่ยมอุ้ยอุ้ยอุ้ยถือแล้วถูกตำรวจจับเดี๋ยวเป็นเรื่องอีก เมากันเหรอครับ ช่างมันเถอะครับเมาไม่ขับนะครับ
Come on.
เมาไม่ขับ
Fool. Me, son.
ไปแล้ว <laughs> วิตำรวจขี้กลัวเว้ย อ้าวกำ อ้าวทำอะไรทำอะไรทำอะไรอุ้ยอุ้ย goodbye see you again อู้ goodbye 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 ตายตีตี
Get back here,
เมาไหมครับเมาไหมครับเมาไหมครับอุ้ยอุ้ยลุมกันเลยเหรอ
I'd give up now if I was you.
อุ้ยมีปืนเอ้ยมีปืนเอ้ย มีปืนเอ้ยมีปืนเอ้ยมีปืนนะ เตือน ไว้แค่นี้แหละ
You think I'ma give up?
ว่ามีปืน สนุกไหมสนุกไหมฮะตามผมมาถึงเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยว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 เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ย แอบก่อน
Come on, move in.
เดี๋ยวตำรวจมันมา
I'll murder you, fool.
Oh, I'm chasing.
ตามมาทำไมตามมาทำไมตามมาทำไมฮะตามมาทำไมฮะตายอุ้ยอุ้ยดักกันเลยเหรอ ไม่ยอมครับ วิ
I don't want a nightstick up their ass.
แอบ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 
Close. I see you, asshole. I gotta get to the gym.
อุ้ย
Look out!
แอบตำรวจแป๊บ
I'll blow your head off.
<coughs> ใช้โอกาสให้เป็นประโยชน์ใช้โอกาสให้เป็นประโยชน์
Bring it on.
ใช้โอกาสให้เป็นประโยชน์ สถานีตำรวจเลือดสาดเต็มเลย <coughs> ยิงไข่ซ้ำยิงไข่
No more dicking around.
ไปแล้ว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 อุ้ยตีสี่ดาวเลย
Stop right there!
อุ้ยด่าเลยเหรอ โดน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  เอ้ยตายกำ
Shit, it's these new shoes.
อะไรตายเลย <laughs> ทำไมตายตลอดเลยอ่ะ เฮ้ยทำไมเล่นแล้วตายตลอดเลยเนี่ย โอ้เซ็งเลย สวัสดีครับคุณลุงอ้วนนะครับวันนี้ขับแท็กซี่สนุกไหมครับลงมาก่อนแล้วลงมาเลย
Give me your whip, fool.
สนุกไหมครับ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
You hit me, punk.
หลบไป มันไส้มาก ลงมา ลงมา เฮ้ยรวยนักใช่ไหมลงมา รวยนักใช่ไหม
Give me this fucking car.
ลงไป BM ซะด้วย แบบปรับปรับ แหม หาเรื่องตำรวจครับ
Shit.
ทำอะไร ฮะขับไม่เป็นระเบียบเลยเฮ้ย
This ain't gonna be pretty.
เตะเตะ เตะเตะเตะตืบซ้ำ เอฟ
I got my eye on you, pal. Yeah, it's heat. What you gonna do now?
ทำอะไรทำอะไรทำอะไร เยี่ยมอยู่ซี่แล้ว ตำรวจหาเรื่องคนไม่เป็นนะครับอ่ะจักรยานใครเนี่ย thank you very much สตัน อุ้ย อุ้ยมีลมเลยเจ๋งอ่ะ ไปแล้ว ขับอะไรเนี่ย ไปทางนี้ไปทางนี้ปั๊ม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  เดดีเดดีเดดีเด ลงมา ลงมา ลงมา
You getting carjacked, fool.
ลงมา เจ๊จะขับเจ๊คนนี้ส่งบ้านเอง อ้าวเจ๊เขาหายไปไหน หรือว่าคนนั่งมาคนเดียวเฮ้ยเฮ้ยดูคนผิดดิ เฮ้ย มันไส้ ขับรถไม่ระวังเลย โก้นะใช่ไหม ไปรับ ไปรับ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  เดดีเดดี <laughs> ฮูดูสนุกครับเกมนี้ GTA มันอันตรายตรงไหน เห็นผู้ใหญ่เขาเตือนเด็กว่า GTA ไปเล่นนะลูกมันอันตรายตรงไหนครับ <laughs> มันอันตรายตรงไหน อุ้ย ดูเดี๋ยวตัวการ์ตูนมันกลิ้งท่าแอปเบลมากเลยอุ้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 ย ต้องใช้ท่าไม่ตาย สาราตัน ปุ้งไปแล้วไปแล้วอุ้ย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 เดี๋ยวดิเฮ้ยยืมรถแป๊บนะยืมรถแป๊บ ไปแล้วไปแล้ว thank you very much ไปแล้วครับ ไปแล้ว โย เอาเฮ้ยล้มเป็นด้วย สุนหมดแล้ว หมดทางสู้แล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตายโป่ง Thank you very much ลงไป ไปดิเออ ไม่เล่นเฮลิคอปเตอร์มาแล้วครับเอา map ไม่โหลดกำ เอาละครับนะ <laughs> ไงก็วันนี้ก็เล่นมา10 นาทีนะได้มั้ง <laughs> แล้วก็เจอคราวหน้านะครับ part หน้านะ GTA เอาอะไรกับคนบ้านะล้อเล่นไม่ใช่ครับอันนี้ part เอาอะไรกับคนบ้า เอาอะไรกับคนบ้านะฮะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะสวัสดีครับ
Here.